สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สิบทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหา ซึ่งอยู่ในบทที่สองการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนค่ะ การวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบ ปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นห้าพัน กล่อง ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่อง สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ถามว่าจำนวนสินค้าที่บริษัทส่งออกในปีนี้มีเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกคือ ปีที่แล้วส่งออก ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว สามหมื่นห้าพัน กล่อง วิธีคิดนะคะ ปีที่แล้ว ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน กล่อง ครูจะแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ ส่วนปีนี้ครูจะแทนด้วยกล่องสีฟ้านะคะ ซึ่งปีนี้มากกว่าอยู่ สามหมื่นห้าพัน กล่อง เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บวกกับ สามหมื่นห้าพัน ดังนั้นปีนี้ส่งออกสินค้าได้ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บวกด้วย สามหมื่นห้าพัน จะได้เท่ากับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กล่องค่ะ ข้อต่อมานะคะ เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้ สองแสนห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ชิ้น ซึ่งผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้ว สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น เดือนที่แล้วโรงงานผลิตสินค้าได้กี่ชิ้น สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ถามว่าจำนวนสินค้าที่โรงงานผลิตได้ในเดือนที่แล้วมีเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอก เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้ สองแสนห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ชิ้น ผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้ว สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้น เราก็จะได้วิธีคิดว่า เดือนที่แล้วซึ่งครูแทนด้วยกล่องสีแดงนะคะ ส่วนเดือนนี้ครูแทนด้วยกล่องสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งมี สองแสนห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ชิ้นค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมากกว่าเดือนที่แล้วอยู่ สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราจะได้ว่า สองแสนห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ลบ สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ ดังนั้นเดือนที่แล้วโรงงานผลิตสินค้าได้ สองแสนห้าหมื่ สี่ร้อยห้าสิบ ลบด้วย สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ จะได้เท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นค่ะ ข้อต่อมานะคะ พี่มีรายได้ทั้งปี แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่ารายได้ของพี่ หกหมื่นแปดพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีกี่บาท สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ รายได้ทั้งปีของน้องเนี่ยมีกี่บาท สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ พี่มีรายได้ทั้งปี แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่ารายได้ของพี่ หกหมื่นแปดพัน บาท วิธีคิดของเรานะคะ ครูจะแทนปีที่แล้ว คือกล่องสีแดงนี้นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนปีนี้แทนด้วยกล่องสีฟ้านะคะ ซึ่งจะเห็นว่ากล่องสีฟ้าเนี่ยน้อยกว่าอยู่ หกหมื่นแปดพัน บาท ก็คือน้องเนี่ยมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่ารายได้ของพี่อยู่ หกหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้ว่า แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ลบด้วย หกหมื่นแปดพัน ดังนั้นน้องมีรายได้ทั้งปี แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน ลบด้วย หกหมื่นแปดพัน จะเท่ากับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ข้อถัดมาเลยนะคะ ปีนี้บริษัทมีรายได้ สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รายได้น้อยกว่าปีที่แล้ว สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ปีที่แล้วบริษัทมีรายได้เท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือรายได้ของบริษัทเมื่อปีที่แล้ว สิ่งที่โจทย์บอกมาคือปีนี้บริษัทมีรายได้ สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งรายได้เนี้ยมันน้อยกว่าปีที่แล้ว สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท วิธีคิดนะคะ เราจะแทนปีนี้ด้วยกล่องสีแดงนะคะ ก็คือ สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท และกล่องสีฟ้านี้แทนปีที่แล้วนะคะ ซึ่งจะมากกว่าแท่งของสีแดงนะคะ แท่งสีแดงจะน้อยกว่าอยู่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท บวกด้วย สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ดังนั้นปีที่แล้วบริษัทมีรายได้ สามสิบห้าล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท บวกกับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน จะได้เท่ากับ สามสิบแปดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมทำใบงานที่ครูส่งให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ